ขอบคุณนะท่านประธานครับ ครับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์อนันต์อริยะชัยพาณิชย์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุรินทร์ ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายเรื่องร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช ทั้งสามร่างนะครับ สำหรับผมเองก็จะขออนุญาตเบาๆนะครับจัดเบาๆคงไม่ได้จัดหนักเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับ ครับท่านประธานครับเมื่อเรา พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับก็จะมีคนสนใจกันมาก นะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ เมื่อเมื่อมีอะไรที่ไปยุ่งกับรัฐธรรมนูญก็อาจจะมีข้อโต้แย้งหรือจะมีข้อขัดแย้งกันกันมาก ในความเข้าใจของผมจริงๆแล้ว ผมว่ามีไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยที่จะมีความรู้ความเข้าใจรัฐธรรมนูญ หรือเคยอ่านรัฐธรรมนูญจบทั้งฉบับ ท่านประธานครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเมื่อเรามีการใช้กฎหมายไปสักพัก เมื่อเห็นข้อบกพร่องนะครับก็ต้องมีการแก้ไข ซึ่งก็มีการเสนอกฎหมายเข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมได้ ซึ่งสภาแห่งนี้ก็ได้ทำกันมาตลอด รัฐธรรมนูญก็เช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าเราจะไม่อยากให้แก้ไขง่าย แต่มันก็แก้ไขได้ครับ ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีมาตราที่ให้เราแก้ไข มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ให้แก้ไขได้ นะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วจากในที่ประชุมเนี่ยสองวันที่ผ่านมาเนี่ย มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับก็ต้องเสนอญัตติเข้ามานะครับจากสามช่องทางเท่านั้นเอง นะครับก็จากคณะรัฐมนตรีนะครับจากสสหนึ่งในห้าของสภาผู้แทนหรือสสบวกสวหนึ่งในห้าของทั้งสองสภา หรือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าหมื่น คนนะครับ ท่านประธานครับเราพูดกันอยู่หลายครั้งนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีรัฐธรรมนูญนะอาจจะเรียกว่า ฉบับแรกของโลกนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับแล้วก็มีเป็นฉบับเดียวอยู่ตลอดสองร้อยยี่สิบกว่าปีมานี่ ก็มีการแก้ไขนะครับแก้ไขประมาณยี่สิบครั้ง สรุปแล้วเนี่ยเขาก็แก้ไขประมาณสิบปีต่อครั้ง รัฐธรรมนูญเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ว่าประเทศไทยเรานะครับ ท่านประธานครับคนไทยเราชอบฉีกนะฉีกรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ฉีกจะโดยการปฏิวัติการรัฐประหารการปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งผมว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว นะครับหรือแม้ก็ติดเชื้อกันอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีกำลังจะฉีกอีกนะครับ เราจึงมีปัญหาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมากเหลือเกินมากมาตลอดนะครับเรามีมาแล้วเนี่ยสิบแปดฉบับ นะครับจากปฏิวัติจาก รัฐประหาร สิบสาม สิบสี่ ฉบับ แล้วก็มีการจากที่สมาชิก มีสสรนะครับอีกประมาณสี่ครั้งนะฮะตามที่ที่ประชุมก็ได้มีผู้กล่าวไว้แล้วนะครับฉบับ แล้วก็มีท่านก็กล่าวบางท่านก็ได้กล่าวแล้วว่ารัฐธรรมนูญเรามีอายุยืนแค่ประมาณสี่ปีเท่านั้นเอง นะครับเป็นเด็กน้อยเหลือเกินไม่ได้ก้าวไปสู่ตรงไหนเลย นะครับ ก็มีการกล่าวว่าการร่างนะฮะสสรครั้งที่สามนะว่าเป็นครั้งที่ดีที่สุด นะครับก็เกิดขึ้นในสมัยที่รัฐบาลท่านบรรหารศิลปชาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และในขณะนั้นก็มีดีอีกอย่างก็คือท่านประธานรัฐสภาท่านอาจารย์มารุตบุญนาค ได้ตั้งคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตย นะครับหรือคปภ นะครับ ซึ่งมีท่านอาจารย์นายแพทย์ประเวศวสีนะครับก็มีข้อเสนอให้ปฏิรูปการเมืองพร้อมเสนอกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญ นะฮะซึ่งสสรก็ได้นำข้อบกพร่องต่างๆนะครับมาแก้ไขเขียนใหม่นะครับโดยมีกรอบมีการฟังรับความคิดเห็นของประชาชนอย่างกว้างขวาง จึงเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับ แน่นอนครับใช้ไปแล้วนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่ดี นะครับก็หลายๆท่านในที่ประชุมแห่งนี้ก็ได้กล่าวแล้วนะครับมีการปฏิวัติเกิดขึ้นนะครับจึงมีที่มาของสสรชุดที่สี่คมชนะครับ ก่อเพื่อก่อให้มีรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ คมชนี้นะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าไม่ดีนะครับไม่ดีแม้ว่าจะหลายๆท่านก็ว่ามีข้อดีมีการแก้ข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับ ซึ่งมีคนอภิปรายกันมามากแล้วนะครับเพราะงั้น ที่ว่าไม่ดีก็เนื่องจากว่าหลายๆท่านก็รังเกียจนะครับว่าสสรใหม่ยังไงนะมีขั้นตอนมีขบวนการได้มาซึ่งก็แน่นอนก็ต้องมีจากอิทธิพลของคมช.จากคณะปฏิวัติซึ่งเป็นศูนย์อำนาจนะครับ สำหรับคราวนี้นะครับเราก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสสรชุดที่ห้านะครับคราวนี้นะเกิดขึ้นนะครับตามที่ทุกคนทราบ ท่านทั้งหลายครับ สภาของเราเนี่ยปกครองโดยจำนวนเอ่อเสียงข้างมากนะครับ rule by number นะครับ เพราะตามตามตรรกะนะครับก็จะเป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นร่างเสร็จนะฮะก็น่าจะมีคนไม่ชอบอีกอะนะครับ แม้ว่าบางท่านจะกล่าวว่าท่านจะรู้ได้ไงว่าสสรเป็นใครยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ยัง ก็ยังไม่ได้มาเลยนะครับแต่แน่นอนนะครับการปกครองโดยเสียงข้างมากในสภาแห่งนี้ก็ต้องมีอิทธิพลนะครับจากคณะที่มีเสียงในสภามาก ที่คุมเสียงในสภาได้ก็คือรัฐบาลซึ่งก็จะเป็นศูนย์อำนาจนะครับ คนก็จะโต้แย้งอีกนะครับก็ไม่ชอบอีกนะครับเพราะว่ามันมาจากศูนย์อำนาจ ซึ่งวันนี้ก็ได้ศัพท์ใหม่นะฮะศูนย์อำนาจก็คือผู้ว่าจ้างนะครับผู้ว่าจ้างผมได้ยินในที่สภาแห่งนี้ได้พูดนะครับ ท่านประธานครับเนื่องจากไม่มีกรอบการศึกษานะครับเหมือนอย่างแบบเช่นที่ของอาจารย์หมอประเวศเหมือนอย่างสสรนะครับชุดที่สามนะครับ จะมีบ้างก็เดี๋ยวของคณะกรรมการสองชุดเล็กๆนะครับเช่นของท่านดิเรกถึงฝั่งนะซึ่งก็มีก็น่าจะแก้ไขเพียงบางข้อ เพราะฉะนั้นการยกร่างทั้งฉบับนะครับจึงมีคนเป็นห่วงมากนะครับถ้าตามตรรกะแล้วนะครับสสรชุดที่สี่สสรชุดที่ห้าก็มาแบบเดียวกันนะครับผลมันก็จะได้แบบเดียวกันนะฮะเพราะว่ามีศูนย์อำนาจเป็นผู้ว่าจ้าง นะครับ ผมว่านะครับผมก็ยังไม่เห็นมีความพร้อมหรือมีความจำเป็นที่จะก็ต้องแก้ทั้งฉบับนะครับตราบเท่าที่ยังไม่เห็นกรอบที่มีการที่มีผลจากการศึกษาว่าจะแก้ตรงแก้ตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วผมก็ได้เห็นข่าวนะครับก็อยากขอบคุณคุณประวิตรรัตนเพียรนะครับ ท่านกรรมการตรวจการแผ่นดินและสภา ที่ได้เสนอต่อสังคมนะฮะจะตั้งคณะกรรมการทำงานผู้ทรงคุณวุฒิ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ พิจารณาในสิ่งที่ควรจะแก้หรือไม่ควรจะแก้ นะครับ จากที่ผมเรียนได้ทราบแล้วว่าเรา ดำเนินการหรือเราดูแลกันด้วยนะครับเสียงข้างมากนะฮะ rule by number เนี่ยนะครับผมก็เคารพเสียงเสียงเอ่อเสียงที่โหวตที่มากกว่านะครับพวกผมก็เชื่อว่าก็คงรัฐบาลก็คงจะสามารถคุมเสียงข้างมากได้ ผมก็อยากขอวิงวอนนะครับให้รัฐบาลนะครับได้กรุณาดูแล นะครับสสรนะครับได้ยกร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน หลีกเลี่ยงหลายๆสิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วง นะครับอยากให้เป็นฉบับสุดท้ายนะครับที่ไม่ต้องให้เรามาร่างใหม่ทั้งฉบับอีกอีกเลย นะครับ ประเทศไทยได้เสียเวลากับเรื่องรัฐธรรมนูญมามากแล้วนะครับเรามีปัญหากับรัฐธรรมนูญมากเกินไปนะครับทำให้ความเจริญของประเทศสะดุดตลอดเวลานะครับขอบพระคุณครับ